สิบ เรื่องน่ารู้ของ Attack on Titan เรื่องที่ หนึ่ง ชื่อเดิมของเรื่องเกือบจะไม่ใช่ Attack on Titan อาจารย์อิซายามะตั้งชื่อว่า Humanity versus Titans ก่อนจะเปลี่ยนเพราะมันฟังดูไม่เท่พอ เรื่องที่ สอง ไอเดียไททันมาจากคนเมาในร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่อิซายามะเคยเจอชายเมาคลุ้มคลั่งแล้วรู้สึกว่านี่แหละมนุษย์ที่น่ากลัวกว่าสัตว์ประหลาด เรื่องที่ สาม รีวายอัคเคอร์แมนเดิมทีจะเป็นคนที่หยาบและอ้วน แต่ทีมงานบอกไม่ไหว เลยเปลี่ยนให้เท่และหล่ออย่างที่เราเห็น เรื่องที่ สี่ เสียงกัดมือของเอเรนตอนแปลงร่างเป็นเสียงกัดแอปเปิลจริง ๆ เรื่องที่ ห้า โลโก้หน่วยสำรวจถูกออกแบบจากปีกนางฟ้า สื่อถึงเสรีภาพของมนุษย์ เรื่องที่ หก เอเรนกับอาร์มีนเกิดวันเดียวกันกับผู้สร้างจริง ๆ เพราะอิซายามะอยากให้ส่วนหนึ่งของตนเองอยู่ในเรื่อง เรื่องที่ เจ็ด ฉากสู้กับไททันในเมือง ใช้เมืองเนิร์ดลิงเงินในเยอรมนีเป็นต้นแบบจริง ๆ เรื่องที่ แปด The Rumbling เพลงประกอบสุดเดือดใช้เครื่องดนตรีกว่า เจ็ดสิบ ชิ้นเล่นพร้อมกัน เรื่องที่ เก้า อิซายามะยอมรับว่าไรเนอร์คือตัวแทนความรู้สึกผิดในใจของเขา และสุดท้ายตอนจบจริง ๆ ของมังงะเคยถูกเปลี่ยนเพราะแฟนๆ เดาได้ก่อนลงตีพิมพ์ และนี่ก็คือ